Kiss your cat and record their reaction.
เฮ้ยกูปวดหัว มึงฆ่ากูเลยก็ดีกว่า
Say la, listen, love me, la, listen, love me. Call me la, listen, love me, la, listen, love me. Oh.
ไหนพี่ฟอร์ม
อ่าพี่พี่เมื่อกี้พี่มีพี่คิดแบบอยู่ดีมันก็เด้งขึ้นมาก็คือ จริงหรือไม่ที่ ตอนกลางคืน ชอบมาร้องคาราโอเกะที่คอมมอนรูม
เออ
คือแบบอยู่ดีมันก็นึกขึ้นมาได้นะเออใช่มันต้องเป็นแก๊งนี้ ก็เลยแบบ เฮ้ยเล่าซิยังไงทำไมเหตุการณ์เกิดขึ้นได้ไง
ก็คือพี่ เอ อาร์ ที่นอนอยู่ด้านบนนั้น เอออีกกี่เพลงเหรอ พี่จะนอน
ใช่มันตรงนั้นแหละตกเกิดอีกกี่เพลงมันคืออะไร แล้วก็มีคำแบบคอนเสิร์ตจะจบกี่โมงคอนเสิร์ตอะไร เพราะว่านี่ยังไม่รู้เราอยู่ไหนกับห้องแล้วถ้าคอนเสิร์ตมีข้างนอกก็มีอะไรมั้งห้องอื่นคอนเสิร์ตอยู่หรือเปล่าก็เป็นคนที่เป็นคอนเสิร์ตเป็นหลักจริงกับพี่ปอ ตกใจมากอะวันนั้น
ไม่ไม่ได้ร้องแบบ แบบเบาๆร้องแบบ
จำได้ว่าเหมือนวันนั้นร้องอะไรนะแชนเดเลียหรืออะไรสักอย่างอะแล้วพี่ดูมาพี่ตกใจมากอะว้าว สุดยอดทุกคน
วันนั้นก็มีแต่ตัวเต็งทั้งนั้นเลยมีโป้มีตินมีพิมพ์มีเจมี มีใครอีกมี
มีเคล่า
มีพี่เหมยด้วย
เออพี่เหมย
เหมยเหมยชอบร้องคาราโอเกะมาก
คือรวมพลัง
พี่เคยเห็นเหมยลงมาเปิดคาราโอเกะ
เราก็เคยร้องกับเหมย
เดี๋ยวคำถามต่อไปกันเลย หนังสือเล่มล่าสุดที่อ่านค่ะ
เนวละทุกคนอย่าตกใจนะ หนูอ่านหนังสือสมาธิ จริงพูดจริง
อ่านอะไรนะ
จริงนะหนังสือสมาธิ ใช่อย่า อย่าหัวเราะ
เราว่างๆช่วงนี้
อะไรได้ได้แรงบันดาลใจในการอ่านมาจากไหนอะ
ใช่
นิชาหรือเปล่านิชาซีจิมเด็ก แรงบันดาลใจแชมพู
ใช่ รู้สึกธรรมะธรรมโมขึ้นมาเลยอะพูดถึงหนังสือสมาธิ เนี่ยทุกคนทุกคนต้องลองอ่านรู้สึกว่าแบบจิตใจผ่องใสเบิกบานขึ้นมาทันที
บอกกับเราสองคนว่านี่นี่
เอ้ยฉันไม่สามารถว่าฉันเป็นคน
ยืมหนูได้
ไม่ได้เลยอะแบบอ่านแล้วก็จะแบบ
<laughs>
โทรหาแชมแชมนะคะตอนนี้
สวัสดี
สวัสดี
ว่าไง
ทำอะไรอยู่
อะไร
ทำไมอะพี่เหงาอะ
อะไร
<laughs> พี่ก็อยากโทรหาแชมพูบ้างอะ
แหมคิดถึงกระบอก
ใช่แล้วพี่คิดถึงมากเลยเมื่อไหร่เราจะได้เจอกันอีก
แหมหนูอยู่ลำปาง
เออพี่ก็อยู่ฉะเชิงเทราเหมือนกัน
นะ ฮะ
พี่ก็อยู่ฉะเชิงเทรา
อ๋อได้ยินว่าอยู่ลำปาง
<laughs> เดี๋ยวพี่บอกตอนไหนพี่อยู่ลำปาง
ว่าไง
พี่เหงาเฉยๆอะพี่ก็คิดถึงแชมพูเป็นนะ ก็เหมือนตอนนั้นที่อยู่ๆแชมพูก็โทรมาไง
อะไรทำไม
พี่ก็อยากโทรหาแชมพูบ้างอะ
หนูไม่ว่าง
โอ๊ยทำไมไม่ว่างอะ
รอเล่นว่างว่างว่าง
อ๋อว่างว่าง
ว่าไง
ไม่มีอะไรพี่ก็แค่ไม่มีคนคุยด้วย
โทรหาใครบ้างเนี่ย
โทรหาใครอะไร <laughs> พี่โทรหาแชมพูคนแรกเลย
โอ้ยมีอะไรจะขอยืมตังค์เหรอ
<laughs> เห็นพี่เป็นคนยังไง
ล้อเล่น
เออว่าแต่มีสองร้อยป่ะ
ไม่มีอ่ะตอนนี้มีห้าบาทสิบบาทเนี่ย
อันอันนี้คือมุกหรือตังค์
ในกระเป๋า
พี่มีนะเอาเปล่า
ไม่ อ่าโอนมาเลย ต้องส่งเลขบัญชีให้นะ
ไม่ถามเลยเหรอว่ามีอะไร
มีอะไรมีอะไรเอามีอะไร
มีความรักให้แชมพูไงจุ๊บจุ๊บ
งั้นเก็บเอาไว้ค่ะ มาเล่น
ทำไมอ่ะ
พี่เหมยพี่เหมยอย่าส่งมาหนูต้องตกเห็นไหม
อ่ะตบเหรอ
อะไร
ทำไมอยู่หอแชมพูก็บอกรักพี่ทุกวันน่ะ
พี่เหมยแหละพี่เหมยบอกคนเดียว
ทีเนี้ยมาทำเป็นเขินแชมพูอย่าเลยแชมพูบอกรักพี่ทุกวันก่อนนอนนะ
โอ้ สั่นไป พี่เหมยหลับแล้วพี่เหมยจะได้ยินได้ไงหนูบอกพี่เหมยก็หลับแล้ว
เอาก็บอกดิก็บอกดิ
เอ้ย
เอ้ยอะไร
อย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้
อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร เข้าใจ
อะไรเนี่ย
ไหม
อะไรเนี่ยพี่เหมยติดลมแล้วคุยนาน
ติดลบ <laughs> อ๋อซีรีส์จีนอะนะ
ไม่ใช่ซีรีส์บอกว่ารายการ
อ๋ออ๋อรายการรายการเอาแล้วบอกดูหนัง โอเคโอเคบ๊ายบาย
อะไรเนี่ยสรุปโทรมาทำอะไร
ก็พี่บอกว่าคิดถึงเฉยๆทำไมพี่คิดถึงแชมพูไม่ได้เลยสินะ เออพี่มันไม่สำคัญเองแหละแชมพู พี่พี่เข้าใจว่าพี่เป็นคนไม่สำคัญนะ เออพี่เข้าใจพี่เข้าใจโอเคบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
สำคัญคะ ใครโซโล่สำคัญไหมคะโอ้
ไอ้ เออ
แต่ตอนโซโล่นอนข้างเดียวทุกวันสงสัยจะไม่สำคัญ
ไม่คือแบบมันมันเป็น safety ไงพี่รู้ว่าแชมพูชอบนอนตกเตียงไงพี่ก็เลยเอาไปวางไว้ตรงนั้น
ใจดีอ่ะ
ใช่แล้ว
โอเค
โอเคบ๊ายบายขอให้ดูหนังให้สนุกนะจ๊ะ
แบบว่ารายการ
อ๋อรายการเออรายการ
ใครเอ่ยชอบแย่งขนมน้องหมา จะซื้อมาให้น้องหมาทีไรตัวเองเผลอกินหมดทุกทีฮัลโหล
ใครเลี้ยงหมา
พี่แพมเลี้ยงหมา
พีคหรือเปล่า
ไม่พี่ป๊อปก็เลี้ยง
พี่ป๊อปเลี้ยงบ้างไปกิน react พี่ป๊อปแบบอย่างเงี้ยเลยเออแบบเนี้ย
ตกใจที่เขากินอาหารหมา
หมายถึงลูกชิ้นหรือเปล่า ลูกชิ้น ลูกชิ้นนี้
ใครมีหมาบ้างนะมีใครไหม
ฉันไม่ได้เลี้ยงโดย นี่ไม่ได้เลี้ยงใครอีกอะใครเลี้ยงหมาบ้าง
ยกมือหน่อยเลยยกมือ
มีเอิร์ธมีพีป๊อปเปอร์
เฮ้ย
ลูกกินอาหารหมาแล้วคะ
มีแพมด้วย
หนูลูกกินอาหารหมาแล้วคะ
เฮ้ย
พี่รักหมามากไงพี่อาจจะแบบรักมากจนแบบอยากจะกิน
แต่ว่าพีก็น่าสนใจอยู่นะคะ
พี่ป๊อปหนูว่า
หมาหนูกินหมดค่ะ หมาหนูกินหมด
คิดเหมือนกัน
อาจจะเป็นเธอหรือเปล่า
แต่กี้แพมก็ยกมือทุกคน
แต่พี่แพมขอสักค
เลี้ยงอะ
แพมทำไมแพมเงียบอ่ะ
ำขอสองค
ใคร
แพมเงียบ
เราไม่แย่งไอ้เต้าน้องหมาหรอกนะ เราเป็นคน
ใครจะกินอาหารหมา
เฉลยก็คือ
พีคจริง พีคจริงบอกเลย
จริงอ่ะก็คิดไว้อยู่แล้วนะว่าพีคเป็นคนแบบเนี้ยพีคเป็นคนแย่งอ่ะ เป็นคนแบบแย่งทุกอย่างที่เป็นของกินอะ
แบบพีคเล่าหน่อยเล่าหน่อย
อย่าอย่ามารู้ได้ไหมว่าแบบห่วงของกินอ่ะ
เราเราซื้อขนมอะไรให้น้องหมากินแล้วทำไมถึงไปแย่งของกินได้
คือแบบว่ามันเป็นขนมน้องหมาใช่ไหมคะคุณแม่หนูซื้อมาอันใหม่ แล้วเหมือนแบบอันเก่ามันแบบว่ากลิ่นมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่อันใหม่กลิ่นมันแบบว่าออกนมอัดเม็ดแล้วแบบว่าหนูแบบตอนเปิดมาแบบหอมมากแล้วแบบ
ใจไม่ไหว
หนูก็เลยแบบว่า หนูก็เลยแบบว่าให้ลองให้แบบว่าให้น้องหมาหนูกินก่อน แล้วน้องคือน้องหมาหนูก็แบบเป็นแบบว่าค่อนข้างตะกละนิดนึงก็เหมือนหนูนะคะแบบว่าน้องก็รู้สึกชอบใจค่ะ หนูก็เลยแบบมันหอมมากเลยไม่ไหวแล้วก็เลยลองเอามากัด คือหนูคือหนูแบบกินไปคำนี้หนูแบบมันไม่อร่อยแต่มันหอมมาก ค่ะก็ประมาณนั้น
ก็ยังคงกิน
ไม่อร่อยแต่มันหอมมาก
ตอนไหนเอาเลยเนี่ย
ไม่ไม่กินแล้วค่ะ
เอาหน้าถ้าเธออยากกินนมอัดเม็ดเธอก็บอกเราก็ได้
ขอขอขอนะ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 คำถามถามมาจากพี่พีดีเลยนะคะ
โอเค
Okay.
จริงหรือไม่มีคนแอบเต้น twerk หน้าเครื่องซักผ้า
รู้เลยค่ะนะ ค่ะฉันค่ะฉันให้ตายดีกว่า
คือคือมันยังไงอ่ะพันคือแบบอารมณ์มันได้เหรอหรือยังไง
คือแบบเราเราไม่ได้เต้นคนเดียวไง เราก็ยังมีคู่หูอีกคนนึงก็คือปาริมาอ่า ใช่ก็คือเหมือนแบบตอนนั้นอะไรไม่รู้ก็คือเดินขึ้นบันไดคือเดินขึ้นห้องด้วยกันอะไรอย่างนี้แล้วก็คือเหมือนแบบก็เต้นเต้นขึ้นห้องใช่ไหมแล้วอยู่ดีๆปริมาก็แบบก็เหมือนอะไรก็ไม่รู้อยู่ดีก็เต้นท่าท่านั้นเฉยเลยอะก็เลยแบบว่า เอ๊ะงง
เอาแล้วปริมาโดนเผาไปซะแล้ว
ใช่ ก็คือเต้นกับปริมานั่นแหละ อืม
เออ
โอเค
ซีรีส์แนะนำหนูไหม
ซีรีส์เหรอเกาหลีเหรอ
ทำไมต้องทำเสียงซีรีส์เหรอเนี่ย
ทำไมอ่ะก็พี่เป็นคนหล่อเท่หล่อเท่อะ
อ้าวเหลท่อเหลท่อ จะสู้หนูได้ไงหนูว่าเหลท่อสุดแล้ว แถวเนี้ยมีแต่คนแบบมองท่อตลอด หนูเลยเออเดินผ่านท่อ
ทำท่อมาเหรอ
สวัสดีทุกคนรอต่อเอง ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ ตอนนี้ก็ pre-order ได้แล้วที่ Shopee นะคะ search ไปว่า ซี จี เอ็ม forty-eight Official Shop ไป pre กันเยอะๆนะคะ ดีต่อใจมาก น่ารักทั้งคนทั้งแมว ฝากด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย
先輩いいねですね。これからよろしくね先輩แป๊บนึงแม่โทรตามอ่ะขับรถเดี๋ยวโทรกลับนะ ไม่มากไปนอนก่อนละ
ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลง